เมื่อก่อนตอนเราอยู่ด้วยกันเราจะนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็เล่นพูดคุยแต่วันนี้ทำไมอ่ะไม่พูดสักคำสักคำก็ไม่มีป้อนฉันหน่อยอ้าอ้าอ้า หัวหน้าวันนี้มีเรื่องอะไรกับเฉินเฟินหรือเปล่า อายฉันอับอายไข่กินหน้าต่อหน้าเฉินเฟินใจเย็นครับหัวหน้าอันตรายนะคะ แล้วทำไมอ่ะไม่เห็นบอกฉันเลยอ๋อที่แท้ก็เพราะพี่สาวเธอนี่เอง เพราะฉันกลัวเธอหึงหน้าอืมหึงเหรอ แต่ที่ฟังมาฉันคิดว่าคุณน่ะแค่ชอบพี่สาวนะไม่เกี่ยวกับการเก็บผู้ชายหรอก เกี่ยวอะไรกับการเก็บผู้ชายหรอพ่อของหัวหน้าเขาอ่ะไม่ค่อยดูแลครอบครัวสิ่งที่พี่สาวหัวหน้าสอนให้เก็บผู้ชายจะเป็นเพียงความโมโหเท่านั้นแหละ ที่เธอเกลียดผู้ชายนั้นน่ะเป็นเพราะเธอชอบพี่สาวต่างหากล่ะ ดังนั้นการเก็บผู้ชายเป็นเพียงสิ่งที่หัวหน้าสร้างขึ้นมาเองฮะ จนถึงตอนเนี้ยหัวหน้าก็ยังไม่เคยคบกับผู้ชายจริงๆจังๆเลยใช่ไหมไม่นะนอกจากเฉินเฟินแล้วงั้นเวลาคุยกับเฉินเฟินน่ะหัวหน้าเกลียดเฉินเฟินน่ะหรือเปล่า อีแต่ก็หยาบคายบ้ากามแต่เขาก็ take care คนเก่งนะนิสัยดูเป็นฮีโร่ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละ เธอไม่เห็นจะรังเกียจผู้ชายคนนั้นเลยนี่นาแล้วทำไมยังคิดว่าตัวเองอ่ะไม่ชอบผู้ชายอีกล่ะ เธอดูสิในโลกออนไลน์มีเด็กๆอ่ะหลายคนบอกว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าแต่เด็กพวกนั้นน่ะเขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าโรคซึมเศร้าคืออะไรก็แค่คิดแบบนี้เปล่ามากในประเทศเราเรียกแบบนี้ว่าโรคชนิดที่สอง ฉันทำแบบนั้นน่ะไปได้ยังไงเนี่ยขายหน้าจริงๆ ตอนเนี้ยก็ไม่สายหรอกไปทำความรู้จักกับผู้ชายบ้างดูสิเธอเริ่มออกมาได้เสมอเฉินเฟินก็แบบนี้แหละ แต่เขาบอกว่าให้ฉันน่ะไปหาแฟนผู้ชายแล้วเธอคิดว่ายังไง น่าไม่อายพระศีลธรรม เรื่องแบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้ฉันก็ว่าใช่ไหนว่ามาสิ <coughs> เดี๋ยวบอกคร่าวๆวิธีการอ่ะค่อยๆว่ากันทีหลังหัวหน้าต้องมอบของขวัญให้เฉินเฟินเป็นการแสดงความขอบคุณด้วยนะยังไงสักเขาอ่ะก็เคยช่วยหัวหน้ามาเยอะเอาหน้าให้เยซูเซียก็พอละมั้ง ไม่ได้จิตมีคำพูดที่ว่าความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆต้องตอบแทนเป็นสองเท่า หนานเคียงเธอกับเฉินเฟินอ่ะมีอะไรที่ฉันไม่รู้หรือเปล่าดูเธอปกป้องเขาจัง เออไม่ไม่มีหรอก <laughs> น่าสงสัยนะน่าสงสัยมากมาให้ฉันเช็คอะร่างกายซะดีๆ อ่ะฮะหัวหน้าหยุดนะ หัวหน้าอย่า ไปเรียนรู้ผู้ชายแต่ฉันไม่อยากมีแฟนนี่ทำไงได้ อ๋อใช่ฉันไม่อยากมีแฟนงั้นฉันน่ะไปดูคนอื่นน่ะรักกันก็ได้นี่ตอนเฉินเฟิร์นน่ะจะไปก็บอกว่าจะไปหาเยซูเชีย ในเมื่อทำแบบนั้นแล้วงั้นฉันน่ะก็ขอเป็นผู้ชมละกันผมไม่ว่าอะไรนะตอนนี้พี่สาวอ่ะแต่งงานผู้ชายไปแล้วคงกระทบต่อเธอไม่น้อยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนี่เอง งั้นเรื่องนี้สืบว่าทำไมชงหลินย่าเกลียดผู้ชายก็จบลงแค่นี้เหลือแค่ให้ครูหวังอ่ะจัดการละกันนะครับผมวางก่อนนะครับเกรงว่าเรื่องจะไม่ง่ายขนาดนั้น เมื่อก่อนหมอชงอ่ะเคยบ่นว่าพ่อของชงหลินย่าจะไปทำงานข้างนอกชงหลินย่าก็เลยคิดว่าเขาเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบสีผมมาที่ได้มาจากพ่อเธอก็ไปย้อมสีอื่นพูดได้ว่าต่อให้ไม่มีคำสอนของพี่สาวเขาไงหลินย่าก็เกลียดผู้ชายอยู่ดีเรื่องนี้ฉันก็รู้ถึงรู้ แต่จะว่าไปอ่ะเมื่อไหร่จะวางสายเนี่ย ถ้าครูหวังพูดแบบนี้ต่อไปแบบนี้ฉันได้มีงานทำอีกแน่ใครจะไปทำไหวอ่ะ เกรงว่าถ้าเป็นความคิดลงหลินย่าคงใช้เวลาอีกนานเลยคงต้องให้เฉินเฟินอ่ะมาช่วยนะฮัลโหลครูหวังครับอืมทางนั้นอ่ะขึ้นไม่ดีเหรอ ผมอยู่ในอุโมงค์ขึ้นไม่ค่อยดีเลย เฮ้ย ดีจบเองซะเลยต่อมา ลุงครับขับรถเร็วหน่อยได้ไหมครับผมรีบครับรีบอ่ะก็ไม่ช่วยอะไรหรอก ปี๊บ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 รถติดเออนี่ ช่างเถอะผมลงนี่แหละเอ๊ะ รถคันนี้มีปัญหากรุณาเปลี่ยนคันใหม่ คันนี้ก็มีปัญหา ทำไมต้องเป็นตอนนี้พร้อมใช้งานเดินทางปลอดภัยในที่สุดก็เจอคันที่ใช้ได้แล้วดีพอเลย แกรก เฮ้ยโซรถ หรือนี่เทวดาไม่อยากให้ฉันสารภาพ นี่มันน่ะเรื่องบ้าอะไรกัน วิ่งไปก็ได้วะ บ้านตระกูลเย บอกจะมีคนมาฉันก็รออยู่ที่นี่แหละจะไม่พลาดแน่ สองชั่วโมงต่อมา ฉันวันดึกขนาดนี้มีอะไรเหรอสวัสดีครับคุณนีน่าผมหมายเยซูเชียครับเก่งว่าจะไม่ได้ค่ะคุณหนูว่าพักผ่อนแล้วตอนนั้นเหรอครับเพิ่งจะสามทุ่มเองนะ คุณไม่ได้เป็นคนบอกอ่ะให้คุณหนูว่าพักผ่อนเหรอคะช่วงเนี้ยคุณหนูว่าไม่ค่อยมีเรื่องยุ่งอ่ะก็เลยนอนเร็วค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะงั้นถ้าไม่มีธุระสำคัญพรุ่งนี้เขามาใหม่นะคะไม่ได้เราพรุ่งนี้ไม่ได้ รอไม่ได้ไม่อยากค้างคาฉันกังวลกระวายมานานแล้วจะกลับไปกังวลกระวายแบบเดิมไม่ได้ ถ้าเรากลับไปแบบไม่สารภาพเรื่องที่เราสารภาพอ่ะก็เหมือนแค่คำโกหก ถ้าไม่มีธุระอะไรก็รีบไปเถอะฉันต้องทำความสะอาดห้องรับแขกอีก ห้องรับแขกให้ผมว่าพักที่นี่สักคืนได้ไหมแบบนี้ตอนเช้าเยซูเชียตื่นมาแล้วได้สารภาพเลยถ้าอยากจะเข้ามาขนาดนั้นน่ะก็เชิญเข้ามาค่ะ เยซูเชียเป็นแฟนกับผมนะครับอืมสบายมากไม่ตื่นเต้นเลยแฮะไม่ได้เยซูเชียอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะอืมเป็นตัวเองแล้วนี่แต่เหมือนมีปัญหาตรงไหนกันนะ เยซูเชียตั้งแต่วันที่ผมได้พบคุณครั้งแรกผมก็ชอบคุณแล้วเรามาคบกันนะแหวะถึงจะดีหน่อยแต่ทำไมถึงรู้สึกความตอแหลของตัวเองเลยฮะ โอ๊ยคิดไม่ออกเว้ย ให้ฉันสารภาพอ่ะมันต้องสำเร็จแน่ไม่รู้หรอว่าทำไมแต่ต้องใช่แน่แต่ถ้าถ้าดูจากความสัมพันธ์ของเรายังไงอ่ะมันก็คงไม่พอ การสารภาพที่อยากจะลืมมันต้องทำยังไงกันนะฉันไม่เคยมีประสบการณ์นี่นะคิดยังไงก็คิดไม่ออกไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าหน่อยดีกว่า ฉันจำได้ว่าชินชวนเคยบอกว่าปัจจัยที่ทำให้คำสารภาพสำเร็จต้องมีเวลาสถานที่และบรรยากาศอืม เวลาพรุ่งนี้สถานที่ยังไม่รู้บรรยากาศชุยจุงหู คิดไปคิดมาฉันไม่มีอะไรสักอย่างอย่าพูดไปถึงสามอย่างนั้นเลยตอนนี้ฉันไม่มีเสื้อผ้าจะเปลี่ยนด้วยซ้ำเฉินเฟินดึกขนาดนี้ทำไมไม่พักผ่อนเดินไปเดินมาทำไม ถ้าหาห้องน้ำอยู่ทางนั้นอ๋อขอบคุณครับคุณนีน่าที่บอกทางเฉินเฟิน ปีนี้ดอกกุหลาบบานสวยมากเลยน่าจะเหมาะที่จะพูดคุยนะฮะ ดอกกุหลาบไม่เลวเลยสถานที่วีว่าแต่นีน่าทำไมอยู่ๆก็พูดถึงเรื่องนี้ไม่มีอะไรฉันพูดเฉยๆพรุ่งนี้ฉันจะพาคุณหนูไปทานอาหารที่นั่นถ้าอยากจะพูดอะไรก็ใช้เวลานั้นได้เลยอ๋ออ๋อบรรยากาศวี ถ้าอย่างนั้นถ้าอยากให้คุณหนูไปทานข้าวกับคนใส่ชุดนอนอ่ะคงเสียมารยาทเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะให้เจียเอาชุดไปให้ที่ห้องนะอ๋ออย่างกระถางในหิมะขอบคุณนีน่ามากเลยนะครับไม่เป็นไรรีบพักผ่อนเถอะ สุดยอดไปเลยนีน่ามาได้ทันเวลาพอดีพรุ่งนี้ต้องให้เยซูเชียได้เห็นการสารภาพรักที่ไม่มีวันลืมเลย คำสารภาพอืมหาประโยคธรรมดามาก็พอ เยซูเชียผมชอบคุณ อ๋อ